สวัสดีเพื่อนๆชาว Hunter ทุกคนนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมจิ๋วชิปจา Channel และเราก็อยู่กับเกม Monster Hunter Rise sunbreak ในซีรีส์นอนแมว Solo Mon เวอร์ชัน Master Rank คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ เจ็ด แล้วนะครับ ผมก็ได้ขึ้นมาตี Monster ระดับ สี่ ดาวแล้ว และ Monster ตัวแรกที่ผมได้มาตีนั้นก็คือเจ้า Gore Magala นะครับ อาวุธที่สุ่มได้นั้นก็คือ Charge Blade ผมเลือกใช้เป็น Charge Blade สายธาตุน้ำยานะครับธาตุไฟ ซึ่งก็เป็นธาตุที่เจ้า Gore Magala มันแพ้ทาง สถานะพิเศษของเจ้า Gore Magala ซึ่งจะมีอยู่ในมอนสเตอร์ตระกูลมาการ่าทั้งหมดนะครับ ก็คือ Frenzy Virus Frenzy Virus ที่ได้จากการโจมตีของตระกูลมาการ่าจะไม่เหมือนกับ skill Bloodlust ที่เราได้จากชุดเกราะนะครับ เราจะมาพูดถึง debuff Frenzy Virus ที่ได้จากมอนสเตอร์ตระกูลมาการ่าก่อน debuff ของ Frenzy Virus จะขึ้นมาเป็นหลอดแถบสีม่วงๆที่อยู่ข้างบนหลอดเลือดของเรานะครับ และเจ้าหลอดสีม่วงๆเนี่ยจะค่อยๆเติมเต็มไปเรื่อยๆตามช่วงเวลา ถ้าหากว่าหลอดสีม่วงนี่เต็มปั๊บจะมีเป็นไอคอน debuff สีแดงๆโผล่ขึ้นมานะครับ debuff ตัวเนี้ยจะทำให้เราไม่สามารถฟื้นฟูเลือดตามธรรมชาติได้ และยังทำให้การป้องกันของเราเนี่ยลดน้อยลงด้วยทำให้เราโดนโจมตีได้แรงขึ้น วิธีการแก้ไม่ให้เราติด debuff ก็คือเราจะต้องโจมตี Monster ไปเรื่อยๆนะครับ และเมื่อเราโจมตีจนสามารถเคลียร์ไวรัสได้แล้ว ก็จะมีไอคอนรูปควันสีฟ้าโผล่ขึ้นมาบนแถบไอคอน buff ของเรานะครับ เอฟเฟกต์ของ buff ตัวนี้นะครับจะมี สอง อย่าง หนึ่ง คือทำให้เราไม่ติดสถานะ Frenzy Virus และ สอง จะเพิ่มค่า Affinity ให้เรา buff นี้นะจะอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ อ่ะเหมือนตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมติดสถานะควันสีแดงแล้วนะ ก็คือโดนโจมตีแรงขึ้น แล้วก็ไม่สามารถฮิวเลือดได้ตามธรรมชาติ แล้วก็เราไม่สามารถใช้ Nulberry แก้สถานะนี้ได้นะครับ ต้องใช้ Anti Cobra ในการแก้สถานะนี้เท่านั้น เราสามารถใช้ Nulberry ได้นะครับ ใช้ลดเกจหลอดตอนที่ยังไม่ติดสถานะสุดท้ายของ Frenzy Virus บล็อกไว้แล้วก็สาดน้ำยาคืนไป โดนไหม โดนนิดหน่อย โอเคอืมตอนนี้มันก็เปลี่ยนร่างแล้วครับ มันจะมีเขางอกขึ้นมา เขาตรงเนี้ยจะเป็นจุดอ่อนสำคัญเลยครับ ที่เราจะต้องเน้นตีเป็นพิเศษ ฟัน สาดน้ำยาไป โอเค โอ้โห โดนมือตบ อืม สาดน้ำยา โดนไหม ไม่ ไม่โดน พลิกตัวหลบไป กาดพอยต์ เอ้า ติดพาราไลซ์ วิ่งมา ซัดเข้าที่หน้า เก็บน้ำยา สั่นน้ำยา โดนไหม โอเค โดนตัวแตก ล้มลงไป อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอย วิ่งเข้ามา ชาร์จดาบ เก็บน้ำยา สาดน้ำยาเข้าไป อืม โดนเต็มๆ แต่ว่า damage ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มันต้องเน้นเล็งหัวนะนะ มันจะโดนแรงกว่านี้
お仕置きだ。
อืม อ่ะ มันหนีไปละ เดี๋ยวตามไปจัดการมัน
追っかけるぞ。
เฮ้ย บาริออต เดี๋ยวต้องยืมมือซะหน่อยละ อ่ะ ไลท์ออน อืม นี่เราสู้เองไม่ได้ เราก็ใช้ monster ช่วยสู้ โอเค เมาส์ finisher เข้ามา ทำศพ ฟัน อืม พลังโล่หมดแล้ว เดี๋ยวเก็บโล่ก่อน ฟรึส เติมพลังโล่ ชาร์จดาบ ฟัน เก็บน้ำยา เฮ้ย เคาน์เตอร์ปิก ไม่ทัน มันร้องก่อน
ガツンとやっちゃうよ。
เคาน์เตอร์ปิก เฮ้ย โดนเม็ดแรก อืม อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะ เนี่ย เวลาเม็ดสามมามันจะโดนด้วย เฮ้ย โดนหลบ โดนหลบ โอเค กินยา เร็วเข้า ไม่นะ โอ้ย นอนแมวซะแล้ว มา สู้แกสิ เฮ้ย อืม มันร้องสกัดจะแอคฮอปซะหน่อย กาดพอยต์ แอคฮอป ไม่ได้ เฮ้ย ทามะ ยิง จากเลเตอร์ สวยมาก เข้ามา แอคฮอป โดดขึ้นไป เล็ง สัตว์น้ำยาลงมา เต็มเต็ม วิ่งมาข้างหน้า ฟัน ชาร์จน้ำยา นี่มันร้องสกัดอีกแล้ว อืม การ์ดพอยต์ แต่ว่าไม่มีน้ำยา โอเค ได้น้ำยาแล้ว การ์ดพอยต์ แอคคอปเปอร์ โดดขึ้นไป เฮ้ย โอ้ย มือตบลงมา แหม เสียดาย ฟาดเข้าไปที่หัว น้ำยา โอเค โดนเม็ดหนึ่ง สกัดมันได้ อืม มันโดดไปข้างหน้า ไม่พ้น ชาร์จ เก็บน้ำยา ไม่ได้ การ์ดพอยต์ โอเค ชาร์จ เก็บน้ำยา แอคคอปเปอร์ ขึ้นไป ฟาดเล็ก โอเค อืม ปั่นกระเด็น จะตายอีกแล้ว กินยาก่อน Guard Point ไอคอปเปอร์โดดขึ้นไป เฮ้ย แต่ว่ามันหน้าฟ้าแล้ว เดี๋ยวจับกลับบ้าน เจ้าโกอามาการ่าก็จับกลับบ้านได้นะครับ มันไม่ใช่ Elder Dragon นะ ต้องเป็นชากาลูมาการ่าถึงจะเป็น Elder Dragon เราไม่สามารถจับกลับบ้านได้ อันนี้ก็เดี๋ยวขี่ขึ้นมา บังคับให้มันมาตกกับดัก
いうこと
โอเค แล้วก็ปา Tranquil Bomb สองเม็ด จริงๆมันต้องปาก่อนนะ อย่างนี้มีโอกาสพลาดได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เรียบร้อย
ちょろい。
เอาละ monster ตัวถัดไปก็เจ้า Tigrex นะ อาวุธที่ผมสุ่มมาได้ก็คือ Sweet Axe นะครับ เป็น Sweet Axe สาย Exalt อันเดียนเดิม
腕が鳴るね。
ตั้งเคาน์เตอร์
何かしてくれ。
Elemental Burst เดี๋ยวเคาน์เตอร์ จิ้มเข้าหน้า Zero Sum Discharge ระเบิดออกมา
これでも
Soaring Wyvern ไม่โดน
絶対に狩る。
เอ้า พลังงานหมดพอดี เติมพลังงานก่อน ตั้งเคาน์เตอร์ไว้ มาละ Elemental Burst เดี๋ยวเคาน์เตอร์ กลับมาแล้ว หลบ เอ้า มันรอดผ่านไปเลย โดดหลบ โอเค เข้ามา เอาขวานฟัน แล้วก็ Two State Mob เพิ่มพลังงานดาบหน่อยหนึ่ง เอ้ย อะไรอะ ออโรราสำนักแค่เหรอ โอเค งั้นมาขี่ออโรราหน่อย
総流いくよ。
จบด้วย Mount Finisher
総流大
จังหวะนี้แหละ ได้โอกาส อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนคัมภีร์หน่อย เพิ่มความคม มา จิ้ม Zero Sum แหม ไม่โดน ไม่ได้ขึ้น ไม่เป็นไร Discharge ไปเลย อืม มันจะตั้งเคาน์เตอร์ซะหน่อย เดี๋ยวมันตบก่อน ฟันต่อเนื่อง จิ้ม อืม ไม่ได้ขึ้นหลังมัน ไม่ได้ขึ้นจุดอ่อน แหม ไม่แรงเลยอะ โอ้โห Intrepid Heart Activated หาง เรียบร้อยกระเด็น เอ้า ติดตัน งับเขาให้ เต็มปากเต็มคำ เอ้า มีดุ้งล้ม นี่ก็ใส่ damage ต่อเลย ม็อบไปม็อบมา ฟันไปเรื่อยๆ อ่ะ ฟันหัวจนติด stun เลย
朝飯
เอ้า ทามาดันใช้กบพาราไลซ์อีก ไม่ chain ซี ซีเลย เมื่อกี้มันล้มอยู่น่ะ จิ้ม อ่ะ จิ้มไม่โดนอีก ไม่เป็นไร นี่ชาร์จมาตรงนี้เลย อ้าว ตัวกระตุก เข้ามา ฟันต่อ ไม่รอแล้วนะ เอ้ย หน้าฟ้าแล้วนี่ว่า เดี๋ยวจับกลับบ้าน <laughs> แต่ว่าเวลาฟันพี่แอ๊กแล้วมันมันมือ มันหยุดไม่ได้ เอาหนีไปแล้ว โถ่เอ้ย น่าจะจับกลับบ้าน
ちょいで枯れる。
ทางคิวบอมสองเม็ด จัดไป
動けないぞ。
โอเค จับกลับบ้านเรียบร้อย Tigrex เอาละครับ มอนสเตอร์ตัวถัดไปก็คือเจ้าเพรักนาคาดากินะครับ เป็น subspecies ของรักนาคาดากินะ แต่ในส่วนของเพรักนาจะมีการใช้ไฟที่กว้างแล้วก็รุนแรงกว่าเดิมด้วย อาวุธที่ผมสุ่มมาได้นั่นก็คือธนูนะครับ เป็นธนูธาตุน้ำ ซึ่งก็เป็นธาตุที่เจ้าเพรักนาแพ้ทางนั่นเอง การโจมตีโดยใช้ไฟของเจ้าเพรักนานะ จะสามารถส่งไฟมาตามเส้นใยของมันได้ อุ้ยล่วง โอเค โอเค เดี๋ยวกลับขึ้นไปก่อน กินยาแป๊บนึง โอ้โห มันตามลงมา อืม กินยา ให้ไว โอเค อืม ข้างล่างสู้ลำบาก เดี๋ยวกลับไปสู้ข้างบนดีกว่า อืม เก็บธนู ปีนขึ้นมา เฮ้ย ตรงนี้ จังหวะยิงฟรีหรือเปล่า ข้าอยู่ที่สูงกว่า เอ้ย โดนเส้นใย พันเกี่ยว ดิ้น ดิ้น โอเค หลุดแล้ว โอ้ร้อนสกัด เปิดฉากยิงเลย ดอทโบเข้ามายิง ดอทโบยิง ยิง Absolute Power Shot ยิง ยิง ดอทโบมา เฮ้ย ตรงนี้มีเส้นใย อือหือ โดนไฟตามเส้นใยส่งต่อมา เปลี่ยนคัมภีร์ก่อน โอเค เป็นการ reset damage อ่ะ ตัวแตก เอาเฮ้ย ลาทารอส ไม่สน ยิงอย่างเดียว อืม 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 ตัด Absolute Power Shot ไปเรื่อยๆ อืม เดี๋ยวขี่ลาทารอสหน่อยดีกว่า มา ไลออน บินขึ้นมา ต้นตีนพิทักษ์โลก โอเค เมาส์ finisher พ่นไฟอัด โดดลงมา เฮ้ย โดนไฟสกัดดาวรุ่ง อืม Absolute Power Shot ไฟ อ่ะ โอเค หัวแตก ดอทโบเข้าไปใกล้ๆ ดอทโบเข้าไปยิงใกล้ๆ เฮ้ย เส้นใหญ่หลบ โอเค สวย อืม ดูซิจะทำอะไร โอเค กิ้งเข้ามา ยิงต่อ อืม อืม Absolute Power Shot พ่นมา สองไฟ ไม่โดน โอเค ติดสตัน สวย อัดเข้าไปที่หัวเหมือนเดิม อืม อืม Absolute Power Shot ขอเน้นๆ อือหือ damage มันไม่ค่อยปึ้มปั้มเท่าไหร่ ไม่ได้ใช้โบบูท อ่ะ ตูดแตกก็ได้เวลายิง เข้ามาที่หัวเหมือนเดิม ดึงขึ้นไป Aerial Shot ลงมา พ่นไฟมาละ ดอทโบ โอเค ได้ยังไงวะเนี่ย อืม ยิงอัดเข้าไปที่หน้า อืม อ่ะ หนีไปละ เดี๋ยวตามไปจัดการมัน
順調順調。
อืม ยิงเข้าไป เดี๋ยวกินยาก่อน ไดรฟ์มันไม่ทำงาน โอเค ยิงต่อ อ้าว หน้าฟ้าละ เดี๋ยวจับกลับบ้าน
いい感じ。
วางกับดัก ดักมันไว้ มาแล้ว ติดไหม โอเค ติด ไอคิวบอม สองเม็ด
相手は動け
เรียบร้อย เพรักหน้า คาดากิ
おしまい。
เอาละครับคุณผู้ชม ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปที่ เจ็ด ของซีรีส์นอนแมวโซโลมอน ถ้าหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จัดการ Monster ระดับ สี่ ดาวไปได้ สาม ตัวนะ และในคลิปหน้าเรามาต่อกับ Monster สี่ ดาวอีก สาม ตัว ซึ่งตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มอนสเตอร์ตัวถัดไปก็คือเจ้าชินออก้านะ อาวุธที่สุ่มได้ก็คือพอแมลง เอาละครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัดเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมมานะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ